สวัสดีครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้ผมช่างดนนะครับ มีข่าวดีมาแจ้งเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่มีรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า รุ่น ดี ซี หกสิบ รุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ รุ่น ดี ซี หกสิบแปด แล้วก็รุ่น ดี ซี เก้าสิบห้า นะครับ ทางร้านปีนี้ได้ทำการเปิดคอร์สสอนออนไลน์ระบบไฮดรอลิกนะครับ ระดับเริ่มต้นถึงระดับกลางนะครับ ปั๊มรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น ดี ซี หกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบแปด เก้าสิบห้า นะครับ เนื้อหาของหลักสูตรนี้ก็จะเป็นการซ่อมปั๊มนะครับ คือทางร้านเราได้ทำการจัดทำคลิปเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็เป็นคอร์ส มีรวมกันทั้งหมด เก้า บทนะครับ บทแรกก็จะเป็น ให้ผู้เข้าอบรมนะครับ เรียนรู้เข้าใจ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการการทำงานของเจ้าตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ บทที่สองก็จะเป็นให้ผู้เข้าอบรมได้ เข้าใจถึงหลักการการทำงานของอุปกรณ์แต่ละอย่างภายในปั๊มและนอกปั๊มของเจ้าตัว ระบบไฮดรอลิกนะครับ บทที่สามก็จะเป็น ให้เข้าใจปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับปั๊มทำให้ปั๊มมีปัญหาปั๊มไม่มีแรงปั๊มหอนนะครับ บทที่สี่ก็จะเป็นการรื้อปั๊มนะครับรื้อ แล้วก็เช็ครายละเอียดนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการรื้อประกอบ แล้วก็วิเคราะห์หาปัญหาของแต่ละชิ้นส่วน ของเจ้าตัวปั๊มนะครับ ว่าปั๊มตัวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับ ก็จะมีการวิเคราะห์แล้วก็อธิบาย การทำงานไปด้วยครับ บทที่ห้าก็จะเป็นการเตรียมชิ้นส่วนอะไหล่อุปกรณ์ในการซ่อมปั๊ม เช่นซีลประเกนโอลิงพวกนี้ครับรายละเอียดพวกอ c เซสซอรี่ ก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับ บทที่หกก็จะเป็นการ ซ่อม ชิ้นส่วนของเจ้าตัวปั๊ม ตัวไหนที่ซ่อมได้ ตัวไหนที่ซ่อมไม่ได้นะครับ ตัวนี้เราก็จะมีอธิบายให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็บทที่เจ็ดก็จะเป็นการประกอบปั๊ม เราจะทำคลิป การประกอบปั๊มนะครับตั้งแต่เริ่ม เริ่มจนถึงเข้าไป test กับเครื่อง test นะครับ บทที่แปดก็จะเป็นการ test แล้วก็ ทดสอบด้วยเครื่อง test นะครับ บทที่เก้าก็จะเป็น ข้อควรปฏิบัติก่อนที่จะนำปั๊มไปใช้งานนะครับ คอร์สนี้ทางร้านเราได้ทำการ เก็บข้อมูลจาก ประสบการณ์ที่เคยซ่อมปั๊มตัวเดินมา ทั้งห้าปีนะครับ รวบรวมเป็นเอกสารแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่สนใจที่อยากจะเรียน เรียนรู้เกี่ยวกับระบบการทำงานของเจ้าตัวปั๊มตัวเดินนะครับ แล้วก็ซ่อมสามารถดูแล maintenance ปั๊มรถเกี่ยวของตัวเอง ได้นะครับส่วนการเรียนการสอนคอร์สอบรมเราจะ เป็นคอร์ส เรียนในกลุ่มปิดใน Facebook นะครับ ผู้ที่สนใจ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือต้องมี Facebook เป็นของตัวเองนะครับเมื่อทำการสมัครแล้วก็จ่ายค่า คอร์สเสร็จเรียบร้อยทางแอดมินก็จะดึง เพื่อนๆสมาชิกเข้ากลุ่มไปเรียนสามารถเรียนไม่เข้าใจสามารถดูย้อนหลังได้ตลอดไม่มีหมดอายุนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ผมจะเอารายละเอียดแปะไว้ หน้าคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่แนะนำสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่แนะนำเพื่อนมาได้ก็จะมีส่วนลด ให้นะครับสำหรับ คอร์สตัวนี้คอร์สตัวนี้เราก็จะแยกเป็น สี่ สี่ สี่รุ่นนะครับก็จะมีรุ่นหกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบแปด แล้วก็เก้าสิบห้านะครับสำหรับฤดูกาลนี้เรารวบรวมเก็บข้อมูลไว้แล้วก็ทำเป็นคอร์สสอนให้เพื่อนๆที่สนใจและรู้ว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อรถแต่กลัวเจอปัญหานะครับปัญหาหลักๆก็คืออยู่กับเจ้าตัวปั๊มรถไม่มีแรงนะครับสำหรับรถมือสองที่ จะซื้อก่อนที่จะตัดสินใจเพื่อนๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้ก็ สามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นเพราะว่าเรามี คอร์สนี้สอนให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเจอปัญหานะครับเหมือนฤดูกาลที่แล้วเนาะฤดูกาลที่แล้วนี่ลูกค้าก็ มีคำแนะนำเสนอมาให้กับทางร้านเราให้ทำคอร์สนะครับแต่เราก็ยังไม่มีเวลาช่วงฤดูกาลปิดฤดูกาลแล้วเรารวบรวมเก็บรายละเอียดทุกอย่างมารวมไว้ในคอร์สนี้แล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ